แม่วันนี้กำลังใจล้นหลามฮะวันนี้วันสงกรานต์นะฮะ ไหนมีใครเปียกน้ำกันหรือยังเอ่ย ยังเหรอฮะ ยังไม่เปียกเลยฮะ อะไรนะฮะ คนนี้ยังไม่เปียก โอ้ยให้ผมตัวแห้งอย่างนี้ดีแล้วฮะ สวัสดีครับโอ้ยไม่ได้เจอกันนานนะครับผมอันนี้ คนนี้นะครับผมติดตามมานานมากนะฮะป้านบของเรานี่เองนะฮะนี่น่ารักมากคนนี้ มาให้กำลังใจในวันสงกรานต์นะครับ ให้ก่อนคนแรกเลยน่ารักมาก คิดถึงลูกชายมากหอมแก้มหน่อยได้ไหมให้ผมหอมหรือให้แม่ให้ป้าหอม เอาหอม นะมาจ้ะมาไม่ได้เจอกันนานนะ คิดถึงนะคิดถึงทุกคนนะครับผมคิดถึงทุกคนนะครับผมวันนี้สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับผมคือใครไหนทุกคนลองบอกสิผมคือ แม่จำกันได้ขอบคุณมากๆนะฮะพร้อมป้ายไฟนะฮะ <laughs> วันนี้ สนุกสนานครับมาฟังเพลงต่อไปนะครับผมเพลงนี้